ยามเมื่อเอ่ยนามโรงเรียนสนามชัยเขต ดินแดนนิเวศเป็นเขตมุ่งพัฒนา อุดมการณ์ยึดมั่นในการศึกษา
ครับ ขณะนี้นะครับให้นักเรียนทุกคนนะครับ ทยอยลงมาจากอาคารนะครับมายังจุดรวมพลนะครับเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนนะครับ ไม่ต้องวิ่งนะครับไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆมานะครับ เพื่อจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุระหว่างการหลบหนีนะครับ ค่อยๆมานะครับค่อยๆค่อยๆมานะครับคุณครูที่ปรึกษานะครับ มายังจุดรวมพลเลยนะครับ เมื่อมาแล้วนะครับให้หัวหน้าห้องนะครับเช็คยอดนะครับเช็คยอดว่ามีเพื่อนๆคนใดที่ สูญหายตกหล่นไปบ้างนะครับ คณะกรรมการสภานักเรียนนะครับช่วยอำนวยความสะดวกด้วยนะครับ มาถึงพร้อมแล้วนั่งลงไปเลย ไม่ต้องวิ่งนะครับไม่ต้องวิ่งนะครับ ให้ใช้วิธีการเดินเร็วนะครับไม่ต้องวิ่งนะครับเพื่อป้องกันอุบัติเหตุระหว่างหลบหนีนะครับ
คืออะไรฮะ เออซื้อไปตลาดซื้อกับข้าวเป็นถุงมา พอเสร็จถ้าเอากระทะหรือหม้อไปวางที่มีความร้อนทุกวันทุกวันตรงคอนี้เห็นไหมฮะ มันพันด้วยเทปพันเกลียวน้ำปลาบ้านเราเนี่ยแหละไม่ได้มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นเทปพันเกลียวนี้จะเกิดการอะไร ละลายพอละลายปุ๊บไอ้แก๊สนี้มันจะเกิดการ รั่วซึมทำให้เราได้กลิ่นว่าเอ๊ะทำไมเราปิดถังแก๊สตัวนั้นแล้ว ยังเหมือนได้กลิ่นแก๊สอยู่แต่พอมันโดนไฟไหม้มันจะเกิดการ ละลายเห็นด้านหลังไหมฮะถังตรงรูนี้ เห็นจุกแดงไหม เห็นไหมตรงนี้จุกแดงถังเมื่อไหร่ปุ๊บ อะไรเกิดขึ้น ว้าวไอ้ที่น่ากลัวคือกลัวอะไร นี่คืออะไร น้ำอะไร โอ้ยไม่มือ ข้างๆนะอย่ามาข้างหน้านะ หนึ่งสองสามเออเยี่ยมอ่ะมา
มานิดเดียวนิดเดียวเนี่ยโชว์เลยเราโชว์เลยเอออย่าไปใกล้มากก้มนั่งพยายามไฟทุดอ่าโอเคแค่นี้แหละครับใช้ได้ <laughs> ผมแดงเลยโดนไฟ เร็วเร็วมีไฟเอามือออกบิดอีกบิดอีกอีกให้ดับให้ดับ เยี่ยม